แล้วเดี๋ยวไป
เสียงเป็นไรอะเบล
ขอบคุณครับ
แกจัดการให้ฉันด้วยนะแก
นนท์
วิ่งไปตามคนจัดการนะ
อะไร
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
เออไปเลย
ไปรับรางวัล
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อของของขอบคุณครับ มาให้อาหารสัตว์กันเหรอครับทำไมคนที่นี่เขาชอบของแปลกขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอั่งเปาสวยๆขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พี่อ๋อพูดดังไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณครับพูดดังไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ระวังจะชนขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับมีกล้วยด้วยขอบคุณครับอันนี้ให้คนหรือให้ลิงครับเนี่ย
ค่ะ เออคือเขาให้
ให้คนขอบคุณครับก็ออกมาตั้งนานแล้วนะแต่งตัวสวยๆไม่ค่อยได้กับใครเขาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับหมวยเอ๊ะ
ค่ะ
ตุ๊จีนตุ๊จีนนะเนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเมื่อกี้ให้เขาเกียบคราวนี้โทษขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณกำลังใจขอบคุณท่านผู้ชมด้านหลังที่ยืนชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่
ค่ะ
รอชมดำดงกันขอบคุณมากไอ้ถ้าเกิดว่ามันเบียดกันนู่นนู่นนู่นปีนขึ้นไปนั่งบนแท้งได้นู่นนู่นว่างว่างไม่มีใครยุ่งกับเราด้วยขอบคุณครับครับผมโอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
นู่น
อะไร
เขาเรียกมึงด้วยเนี่ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับใครเขาบอกพี่เนี่ยว่าผมชอบข้าวหลามเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณครับ
เอ่อนุ่นมาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้ด้วย
โน่นฝั่งโน้นด้วย
ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลหรือว่าของรับทานนะครับที่มอบให้
ขอบคุณครับ